คลิปตัวที่แล้วนะฮะ แนะนำไอคอนแล้วก็โหมดต่างๆไปวันนี้มาโชว์ gameplay นะฮะ ที่สมควรโชว์ที่สุดคือ barricade นะฮะ ดูด่านไว้มันจะมีทางที่มอนออก2รูใช่ไหมแล้วก็จะมี ทางที่มอนจะเข้าฐานได้2ทางเหมือนกัน เราก็จะให้ตัวที่กับดักเบาๆอ่ะไปวาง barricade ก่อนนะฮะ วาง barricade ดักไว้ทางซ้ายนู่นเลย แต่ตอนนี้อุยจิเขายังไม่
Nothing will get past this.
ไปอ่ะ เขามาวางตรงนี้ก่อน เพราะตอนนี้มอนจะออกทางเดียวคือทางนี้นะฮะ
I ain't the Unchanged leader for nothing. Oh yeah,
ก็ยาวไปยาวไปบิยองก้านะฮะ
that's the spot.
ตัวโปรดนะฮะ ตัวนี้ตีแรงมากแล้วก็ค่อนข้างจะแทงได้ด้วย เล่นมาประมาณ 20 ชั่วโมงอ่ะ ถึงจะเก็บกะโหลกซื้อตัวนี้ได้นะฮะ 12,000 กะโหลกไม่ต้องไปเติมนะฮะ
Good play. Yes.
เล่นเอากะโหลกซื้อเอานะฮะ คุ้มมากอะซื้อมาแล้วคุ้มมาโหดกับหมาป่าอีก เป็นตัวประชิดนะฮะ เกมนี้ตัวหลอยมันยิงเบาอะเล่นไม่ได้ ต้องเล่นประชิดนะฮะ นานๆจะเล่นตัวประชิดสักที ส่วนมากหลอยอย่างเดียว อย่าไปอย่าไปนะฮะ สร้างกับดักไว้แล้วมอนก็คือจะเดินมาเข้ารูกับดักเราอย่างเดียวอะเพราะเราได้วาง barricade ดักไว้อีกทางแล้ว กับดักเซตเดอะเกรทก็จะมีแต่ damage ล้วนๆเลยนะฮะ barricade นี่ไม่ใส่เลยให้อุยจิใส่ฮะ ของเดอะเกรทจะเน้นกำแพงกับเพดานนะฮะ จะโหด มาก
Enemy has opened a minion portal.
ตีแรง มาแล้วมาแล้วไอเฮียหมามาก่อนเลย ไอหมาเฮียเนี่ยเร็วที่สุดในเกมนะฮะ วิ่งเร็วตามไม่ทัน แล้วดูความอืดของบิยองก้านะ ดูเดินเนี่ย โอ้เดินแค่นั้นไม่สนเลยเฮียปล่อยให้อุยจิเก็บนะฮะ เลขาอุยเก็บอยู่ข้างหลังไปนะฮะ ดูความแรงดูความแรงตีที่200 300กันเลยนะฮะ skill สามารถ skill เอาตูดกระแทกพื้นให้มอน stun ได้ด้วย ไม่เชิง stun มันเด้งลอยขึ้นมาเลยอะ แล้วถ้าว่าระหว่างที่ตีระหว่างที่มันลอยอยู่เราก็ได้ combo ด้วยนะฮะ กับดักค่อนข้างเหนียวแต่ว่ายังวางได้นิดเดียวเพราะว่า เริ่มมาตังจะน้อยนะฮะ ตรงนี้ก็อุยจิก็วาง barricade ตรงนี้แล้วนะฮะ เนี่ย มอนก็จะไม่เข้าทางเนี้ย ถ้าเข้าท่านทะลุตรงนี้ได้ก็ถึงฐานเลยนะฮะ ก็ barricade ดักไว้ เพราะงานนี้มอนมันออกมาประตูนี้แล้ว เราก็ไม่อยากไปหน้ามากนะฮะเพราะเราวิ่งช้า เราต้องหาทางถ้าเกิดสมมติไม่ทันจริงก็ต้องวิ่งกลับไปตรงที่เราวางกับดักไว้เมื่อกี้นะฮะ ก็เลยไม่อยากวิ่งไปข้างหน้าเพราะตัวเนี้ยตัวบิยองก้าเนี่ยช้ามาก
Broken through the gate.
แต่ว่าช้าแล้วคุ้มจริงๆเพราะว่าตีแรงแล้วก็แทงได้ ไอ้ที่เด้งขึ้นมาด้านซ้ายนั่นคืออัปเกรด skill นะฮะมันจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆตาม Battle Level ของเรา ทุก2 4 6 8 10แล้วมั้งประมาณนั้นมั้งดูดิวิ่งตามไม่ทันนี่เย้ยโอ้ อืดชิบหายกู แต่เรื่องตีนี่บอกเลยว่าถ้าเป็น wave แรกๆนี่ไม่ต้องมีกับดักก็ได้นะฮะตีตายห่าหมดเลย ยกเว้นไอ้เหี้ยหมาเนี่ยมันวิ่งเร็วโอ้โหหลุดไปอีกแล้ว เห็นสีแดงๆใน map เล็กไหมฮะนั่นคือมอนนะ ถ้าหลุดก็คือดูได้เลยที่ map เล็ก ก็ให้พวกตัววิ่งเร็ววิ่งไปเก็บนะฮะ เราอยู่ด่านหน้าอย่างเดียว ตัวธนูเนี่ยแม่งยิงแรงไอ้สัตว์ เก็บตังไว้เดี๋ยวรอบหน้าก็วางกับดักเพิ่ม วางแม่งเลยดีกว่า
Oh yeah, that's the spot.
น่ารักอะ แม่งเถื่อนดีอะบิยองก้าเนี่ยชอบเป็นตัวที่เปิดเกมมาก่อนที่จะเล่นเกมนี้ก็ไปสำรวจดู
Good place. Yes.
character ก่อนคือต้องเล่นตัวนี้ให้ ได้นะฮะ
This should work.
เพราะว่าเถื่อนมากจริงๆพอมาเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยโคตรถูกใจเลย จริงๆนะฮะ กับดักนี้ โปรดมากเลยฮะเด้งกลับเด้งกลับจะวิ่งออกมาเหรอเด้งกลับเข้าไปในดงกับดักกู
I ain't the Unchained leader for nothing.
ชอบมากแล้วก็ไอ้ลูกตุ้มเพดานนั่นก็แม่งแรง วิจิเขาก็วิ่งไปกันด้านของเขาแล้วนะฮะส่วน The Great เดี๋ยวโชว์กับดักดีกว่าไม่ตีแม่งอะรอให้แม่งวิ่งมาถึงกับดักก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเวฟท้ายๆเดี๋ยววางกับดักไปนู้นไปยันหน้าประตูเลย แม่งเดินตายเดินตายมาไม่ถึงนี่ฮะ มาแล้วมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว โดนเข้าไป คอมโบสนานนะฮะ ชอบมากเลย skill ตูดกระแทกพื้นเนี่ย เสียงค่อนข้างกระตุกนะฮะช่างแม่งนะฮะ โอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุดเกือบนะไม่มีไม่มีไม่มีหลุด มีแค่เกือบเกือบเท่านั้นนะน้อง ข้างหลังก็มีการเดียนวางไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะตั้งแต่เริ่มเล่นเลยอ้าวเฮ้ยทำไมหลุดไปหนึ่งตัวไออุยยิงไม่ตายนะครับ <laughs> คือมันหลุดไปหนึ่งตัวเห็นแล้วล่ะแต่ว่าปกติอุยก็จะตามเก็บนะฮะนี่ยิงไม่โดนแน่นอนนะฮะ บัดซบจริง
Nothing will get past this.
ก็ยาวๆต่อกันไปนะฮะ วางกับดัก ให้
No, just go here.
สนานไปเลยข้างหน้านี่
Mama does know best.
กับดักหนามเนี่ยโมไว้ดีนะฮะเพราะ tier 3เนี่ยมันจะ stun ได้มันเขียนไว้ว่า stun และหรือ
Good place.
snare
Yes.
ก็วางเข้าไปนะ
Mama does know best.
นอกจาก damage จะรุนแรงแล้วก็ ใช้เงินซื้อน้อยแล้วก็ มีแอบมี stun ตอนอัปเกรดเนี่ยมันของดีนะฮะ เรียกว่าเป็นกับดักตัวพื้นฐานที่ทุกคนต้องโมนะฮะ ยาวไปยาวไป ด่านนี้ชื่อว่าด่านBanquet Hall เป็นด่านที่ ค่อนข้างเล่นง่ายเพราะไปปิด barricade ตรงนู้นแล้วก็จบไงมันก็จะมาตรงนี้อย่างเดียว ตูดกระเด้งนี่ชอบมากเลยโคตรรักเลย ผู้หญิงนะฮะยิ่งตูดใหญ่เนี่ยยิ่งมีไว้ฆ่าคนให้ถูกป่าวะ น่าจะใช่นะฮะสโลแกนนี้ เขาถึงได้มีคำว่าสะโพกสลาตันขึ้นมาไง
There, I think.
เรื่องนมเรื่องตูดนี่กินขาดนะฮะควีนมัมม่าบิยังก้านะฮะสุดยอด ชิลด้วยวางกับดักแล้วมีเสียงฮัมเพลงชิวๆ โดนกับดักทุบเข้าไปตัวแตก เลือดสาด เกมนี้จะเล่นไม่ยากนะใช้สมองก็ใช้สมองอยู่แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากว่าคิดว่าเราจะวางกับดักตรงไหนเลี่ยงทางเบี่ยงทางมันยังไงนะฮะ แล้วก็ตีไป โอ้ยไอ้เหี้ยหมาเบื่อจังเลยแม่งวิ่งไว ธนูไอ้ธนูนี่ก็ยิงแรง ทุบแม่งให้ปาบเขาให้ปาบเขาให้ ปลิว ปลิดปลิวเคว้งคว้างกันเลยทีเดียวนะฮะ วางกับดักต่อ เอาให้แม่งเดินมาแล้วสะดุดกับดักตายกันก่อน
I ain't the Unchained leader for nothing.
จะมาถึง กู
No, just go here. Good place. Yes. Good place.
Yes
Yes. Bianca gets a gold star for that.
โคตรเท่เลยอะ
I ain't the Unchained leader for nothing.
วางมันก็ไปจนหมดตังค์นะฮะ แล้วเราก็
A useful device.
รออยู่ตรง Killing Zone ของเรา ฝั่งนู้นยังวางกันไม่เสร็จหรอจ๊ะ ชอบเดินทางนี้นะอุยจิชอบเดินทางนี้นะฮะไม่ไปป้องกันตรงนู้นนะวิ่งกลับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูมอนร่างแหลกสลายไปกับดักตามพื้นนะฮะ
They've summoned a boss minion.
เดิน สะดุดหนามตัวขาดไอสัตว์อย่างเถื่อน ดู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  ตัวแตก <laughs> เถื่อนชิบหาย มาเข้ามาเข้ามาเรฟูจิ เสียงนี่กระตุกเลยนะฮะการทำงานของกับดักบอสไว้บอสไอเฮียบอสไม่สนกูยังกับกูเป็นอากาศธาตุเดินผ่านไปเฉย ตามฆ่าดิเรียบร้อยร่างแตกไปแล้วนะครับบอสเต้นโชว์ซะหน่อยดูนมดูนมนมอย่างเด้งโอเคไปก่อนนะฮะลาก่อนสวัสดีครับ